สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็กำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะครับช่วงนี้ว่าเราหนีตามกันหรือเปล่านะครับ
ถูกต้อง
ผมไม่ได้หนีตามพิชิตนะครับแต่พิชิตมารับผมเองนะครับผม
อ๋อ
ต้องขอชี้แจงนะครับพิชิตมารับถึงบ้านนะครับผมก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงผมก็เลยกระโดดขึ้นรถเลยนะครับ
มา
ขนาดเมียเรียกถามว่าจะไปไหนผมยังไม่ได้ตอบเลยนะครับเดี๋ยวจะโทรไปบอกที่หลัง เจ้าไม่น่าเลยบอกมารับเอกสาร
เจ้าบอกข่อยมารับเอกสารเนาะ
บอก
เออส่งเอกสารในส่งหัดที่แล้วนครปฐม
โยวี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี
ส่งให้ทั้งถึงนครปฐมนะครับ
<coughs> ลงนครถึงปฐมเลยเนาะ
อ๋อ
โอ
ยุพาไปกันเดี๋ยวเพิ่นเอาอาหารมาส่งแล้ว
้ ครับ
มื้อนี้ไม่มีตังค์
<laughs> ไหนทำไมเป่าดังจังเลย
เปล่าทางยังพี่
<laughs> เป่าดังจังเลย
อายเขานะมันออกเออเดี๋ยวเขาเราก็คุยกันหลังไมค์ไม่ใช่ว่า
<laughs> ดูสิครับ
เออเออพี่เอง
เป่าดังมากเลย
ปิดแก๊สเถอะ
เอาวางไว้ก่อน
เอาเอาหน้าไม่ได้แล้วรู้สึกว่า
อันนี้มื้อนี้นะครับเป็นพี่อ้อม
ก็รีบกระโดดขึ้นรถนะครับเพราะว่า
ปลาหมึกตัว
มีคนไปชวนก็เลยต้องได้รีบมานะครับเนาะ
หิวมากเลยข้าวไม่
ส่วนไปไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็จะแจ้งให้ทราบนะครับช่วงนี้ก็เขากำลัง
เอากินได้ป่ะแบบนี้ เอากินกินกินพี่อ้อมกินให้ดูหน่อยพี่อ้อม
มือดาวๆใส่อาหารอยู่
พี่อ้อมกินให้ดูหน่อยพี่อ้อมเลยแล้ว
ครับ รู้สึกว่าชิดเขาก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรนะครับอยู่ปกติดีนะครับผม เนาะ
อยากจะบอกว่าผู้ชายสองคนนี้ไม่ให้พี่กลับบ้าน
ฮะ ฮะ วันนี้จะสิพาเขาไปนอนใส่
ฮะ
สินอนใส่
จับเด้อผมก็สิว่าพลาพลาคางคอนโดแถวอัน
บ่จักอีก
รามอินทราพลา
บ่นึกว่าสิไปนอนแถวสนามหลวงมันเลย
อืม อืมไปนอนหน้าคอนโดบ่ได้นอน
คอนโดอ๋อ <laughs> อ๋อซื้อคอนโดไว้แถวนี้เหรอ
หน้าคอนโดแถวรามอินทรา เออเออ
อ๋อแอบซื้อคอนโดไว้
ซื้อคอนโด
<laughs> ให้ธรรมดาซื้อคอนโด
เราจะมาอยู่ด้วยกัน
<laughs> อย่าว่าดังหลายเมียคอยสิฮู้
เออ
ครับผม ก็เดี๋ยวมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ
แมน
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
เออ
เมียกับบ่อห่อเข้าให้น้ำหลังเนาะ
พี่อ้อมมาแล้วพี่อ้อมไปพี่อ้อม พามาหาเลย
บ่
เออพี่อ้อมมามาเดี๋ยวเราเที่ยวเที่ยวดิ
เดี๋ยวพี่อ้อมแค่จะกลับบ้านของพี่พี่ไปทำธุระที่สกลแล้วพวกเธอก็ตามกันมาเอง
นั่น นานนาน เออพี่อ้อมไม่เกี่ยว
เอ้านะ
จ้ะพี่อ้อมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
พี่อ้อมไปส่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่สกลหลายวัน
ผมก็ไม่ได้เกี่ยวถ้าเขาอยู่ดีๆก็ไปชวนผมมา
ผมกับมาน้ำแน่จ้า
เมียผม เมียผมก็ยังไม่ได้บอกผมเลย
สิพามาเบิงโรงงานสิพามาเบิงใบเสนอราคาหาอยากเฮ็ดผลิตภัณฑ์ต่างๆอีก
อ๋อ อ๋อ
เออ
เอาซะเอาซะ
เนาะ
ก็มาเป็นหมู่เดียวเนาะ
เออมาเป็นหมู่กันนี่ล่ะ
คนเดียวหัวหายเนาะสองคนเพื่อนตายเนาะสามคนจ่ายใครจ่ายมันเนาะ
เออ เออ ครับ
<laughs> สามคนจ่ายใครจ่ายมันนะครับผม
โอ้คือเป็นแต่แซ่บ
ก็ เดี๋ยวก็จะกินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ผมหิวจริงๆ
อาหารมาแล้วพี่ต้องลงก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวจะ
หิวจริงๆนะครับผมหิวจริงๆหิวจังๆเลย
เขา
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่ามาทำอะไรกับชิดนะครับไม่ได้หนีตามกันนะครับผม
นี่ตามกันมาครับ
นะครับหนีตามกันมาจริงๆไม่ได้บอกน้องนิวเขาเลย นะครับผมขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องกาแฟกกอกนะครับยอดซับตอนนี้ก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ไปไหน